สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่กับเตา อยู่กับหม้อนะคะ ครกสาก วันนี้นี่แกงเขียดแบบจุกๆ ไปเลยนะคะ เขียดตาโอดตัวใหญ่ๆ เมื่อคืนแกงใส่มะบวบ แล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ วันนี้เราก็มาแกงใส่ข้าวคั่วนะ แกงเขียดใส่ข้าวคั่วพี่น้อง กินให้อิ่มหนำสำราญไปเลยเนาะ ก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เราก็ตั้งหม้อให้เดือดเนาะ ตำพริกใส่เกลือ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ ใส่ผงนัว ใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ หม้อเดือดจัดแล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใส่เขียดลงไป รอเขียดสุกนะคะ เราค่อยใส่ข้าวคั่วนะ แล้วก็คนๆ ไม่ให้ข้าวคั่วติดก้นหม้อนะ มาต่อยจะตั้งหม้อข้าวบ่ มาต่อยก็ยังไม่นึ่งข้าวได้พี่น้อง เพราะว่าแม่ตื่นก่อนนะ แม่ก็ทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวสักครู่เขียดเราก็คงจะสุกนะคะ มาต่อยก็นู่นนอนเปลรอแม่ทำกับข้าว นี่ส่วนผักยางตางหญ้าเราก็มี <coughs> ผักอีตู่พี่น้อง กับต้นหอมนะ มาใส่ในนี้ให้มันหอมอร่อย เดือดผุดๆ เขียดตัวบักเอฟ มาแล้วนะคะ คนที่ไปล่า กลับมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรพี่น้อง ฟาวฟาวกันไปนะ ไปเดินป่าทั้งคืนนะ ไม่ได้อะไร ไม่สู้ไปก้านเขียดเนาะพี่น้องเนาะ ก็วันได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรามารอให้เขียดสุกกัน คนอีกที ขามันหลุดมาแล้วพี่น้อง นี่ข้าวคั่วเราเตรียมไว้นะคะ เปิดฝาแล้ว รออีกน้อยหนึ่ง สำรวจอีกครั้งว่าสุกหรือยัง มาใส่ข้าวคั่วกัน ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะพี่น้อง โคเลอีกรอบ ยังเป็นก้อนๆ อยู่ตรงนี้ ต้องเอาออกนะคะพี่น้อง เป็นก้อนๆ ชุบ เพราะว่ามันจะไม่สุกเนาะ อีกหน่อยนึง ใส่ผักลงไปพี่น้อง ผักที่เราเตรียมไว้ นี่ ง่ายๆ นะ กับข้าวอาหารอีสานบ้านเรา แต่ละพื้นที่ แต่ละจังหวัดนะ อยู่ภาคอีสานเหมือนกัน แต่ทำไม่เหมือนกันนะ หลายคนเป็น FC ทางภาคอีสานอาจจะว่า โอ๊ย เมนูนี้ฉันยังไม่เคยกินนะคะ ก็ลองทำได้นะพี่น้อง ชิมก่อนเนาะ แซ่บนัว เติมน้ำปลาอีกนิดนึง คนก่อนนะ รอต้นหอมสุกก่อนนะ เดี๋ยวข้าวคั่วมันติดหม้อเนาะ ควันห่วยห่วย หอมเลยพี่น้อง เมนูเช้านี้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ